ของคณะกรรมการเขตสุขภาพที่พื้นที่เจ็ดขอนแก่นอันนี้ก็ขับเคลื่อนตามธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทหน้าที่ของพระสงฆ์ที่ได้ทำก็คือในการที่เข้าไปหนุนเสริมและสนับสนุนในกิจกรรมของพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพในชุมชนส่วนของการขับเคลื่อนธรรมนูญนั้นก็คือการอบรมพระคิลานุปัฏฐากเมื่ออบรมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ในการใช้สิทธิ์ในรักษาพยาบาลในนามญาติโยมในฐานะที่ทำงานขับเคลื่อนเรื่องสุขภาวะโครงการที่ทำร่วมกับทางสปสช.ร่วมกับทางกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนพื้นที่เจ็ดในการสร้างพระให้เป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าเปลี่ยนแปลงว่าโครงการวชรบ้างโครงการรมณีบ้างแล้วก็โครงการที่ขับเคลื่อนณปัจจุบันโครงการพัฒนาศักยภาพของพระคิลานุปัฏฐากแกนนำขับเคลื่อนสุขภาวะของพระสงฆ์ในชุมชนแบบบูรณาการ ร่วมกับภาคีเครือข่ายภายใต้งานสาธารณสงเคราะห์ในจังหวัด เมื่อผ่านการอบรมแล้วก็ให้พระคิลานุปัฏฐากเหล่านี้ได้มีบทบาทในการเข้าไปขับเคลื่อนงานในชุมชนสุขภาพทำให้เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ร่วมกับรปสต.ร่วมกับทางสสอ สสจ ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกับ ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของจังหวัดนั้นๆเพื่อไปหนุนเสริมและก็ไปเป็นพลังในการขับเคลื่อนซึ่งทางกรรมการเขตสุขภาพหรือกคปเจ็ดนั้นก็มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการส่งเสริมในการเพิ่มศักยภาพโดยมีมูลนิธิเฮลเนตบ้างมีศูนย์อนามัยมีสปสช.มีภาคีเครือข่ายเช่นมหาจุฬาหรือส่วนต่างๆที่อยู่ในเขตของสุขภาพเขตเราช่วยกัน เป็นพลังในการที่จะหนุนเสริมเพิ่มศักยภาพอย่างนี้ก็เหมือนกันก็คือที่จังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดสุดท้ายเริ่มตั้งแต่ร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อที่จะให้พระเหล่านี้เป็นกลไกในการทำงานในระดับจังหวัดทั้ง ที่เป็นภาคีเครือข่ายด้วยที่ได้เชิญมาร่วมว่าจะทำงานร่วมกับพระสงฆ์ได้อย่างไรทำเป็นการสร้างเป็นกองทุนสาธารณสงเคราะห์ของท่านได้ด้วยแล้วก็อยากจะให้ทางเขตสุขภาพแล้วก็ทางสปสช.ช่วยก็คือ ในเรื่องของการเชื่อมโยงของพระคิลานุปัฏฐากในแต่ละจังหวัดนั้นเข้าถึง แหล่งเงินทุนซึ่งเรียกว่ากองทุนสุขภาพตำบลเพื่อจะได้ทำโครงการและก็นำเอางบประมาณนั้นมาขับเคลื่อนในเรื่องของสุขภาวะของชุมชนให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อรองรับชุมชนสังคมของพระสงฆ์เองและก็กลุ่มของผู้สูงอายุในชุมชน